การทำคอนเทนต์ใน Content Marketing ให้น่าสนใจและน่าติดตาม มีเทคนิคง่ายๆ สาม ข้อดังนี้ หนึ่ง สร้าง Content Marketing ด้วยการนำเสนอสิ่งที่เรามีอยู่ โดยการสื่อสารไปถึงลูกค้าให้เข้าใจแบบง่ายๆว่าสินค้าเราคืออะไร และเรากำลังทำสิ่งใดอยู่ สอง การนำเสนอคอนเทนต์ไม่จำเป็นต้องเสนอขายโดยตรง เพราะจะทำให้ลูกค้ารู้สึกอึดอัด และความถี่ในการโพสต์คอนเทนต์ไม่ควรบ่อยมากเกินไป เพราะนอกจากจะทำให้ผู้อ่านเกิดความรำคาญแล้ว อาจจะบล็อกคุณในที่สุด สาม ต้องทำให้ลูกค้าหรือกลุ่มเป้าหมาย รู้สึกถึงความเป็นเพื่อน เป็นที่ปรึกษา ไม่มุ่งเน้นข้อความที่สื่อถึงการขายสินค้าเพียงอย่างเดียว บางครั้งต้องนำเสนอเรื่องอื่นๆให้รับรู้บ้าง เพื่อให้ผู้อ่านรู้สึกผ่อนคลาย เมื่อได้อ่านคอนเทนต์ของเรา ลักษณะของบทความหรือข้อเขียนในหน้าเว็บไซต์ต่างๆ อาจจะเป็นโพสต์บนช่องทาง Facebook หรือบทความที่มีเนื้อหายาวๆที่เผยแพร่อยู่ในเว็บไซต์ เนื่องจากคำว่าการตลาดหรือ Marketing ไม่ได้หมายความเฉพาะเรื่องการซื้อขายที่เกิดขึ้นในทันที แต่อาจจะส่งผลถึงการซื้อขายในอนาคต ทั้งระยะสั้นและระยะยาว